สวัสดีวันที่ 18 สิงหาคม 2565 กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน ฝนตกกันทุกมื้อ ว่าแนมไปทางใดก็เห็นพืชพันธุ์เขียวชอุ่มเป็นที่เย็นตาเย็นใจ มองไปทางไหนก็มีแต่ความเขียวขจีของพืชพันธุ์ ก็จบทริปการท่องเที่ยวของคู่รักแอนอรดีและบอยศิริชัยที่ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 สิงหาคม 2565 4 มื้อ 4 คืนกับบรรยากาศแบบชิลๆกับแหล่งท่องเที่ยวสวยงามตามธรรมชาติ ก็มีไลฟ์สดให้แฟนๆ FC ที่อยู่ในกลุ่มกว่า 16,000 คนได้เบิ่งกัน แต่สรุปแล้วทริปนี้ถ้าอยากเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวก็บ่ค่อยได้เห็น เนื่องด้วยสภาพอากาศที่มีฝนตกเกือบทุกมื้อในจังหวัดเชียงใหม่ ที่เห็นไปมื้อแรกวันที่ 15ก็ไปพระธาตุดอยคำ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทันใจ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธนิยมไปกราบไหว้บูชา เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าขอหยังก็ประสบความสำเร็จ ชาวบ้านสินิยมบนบานไปขอพร ถ้าประสบความสำเร็จก็สิเอาพวงมาลัยดอกมะลิไปแก้บน นอกนั้นก็สิเห็นบรรยากาศในตัวเมืองเชียงใหม่บ่ว่าเป็นถนนคนเดิน ย่านที่คนไปเที่ยวในตัวเมืองกัน และที่พักสุดหรูปานวิมาน ปาร์ครีสอร์ทที่อยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับคนที่เป็น FC ของแอนบอยก็สิเห็นบรรยากาศการไปกินข้าว2ต่อ2ภายใต้แสงเทียน แต่ทริปนี้สังเกตว่าถ้าจุดเทียนขึ้นตอนใดก็สิมีการเทแฟนคลับที่เข้าไปชมในกลุ่มปิดกันทุกเทื่อ อาจสิเป็นความตั้งใจหรือเป็นเรื่องบังเอิญคนสองคนอยู่นำกัน แฟนคลับก็คือสิคิดภาพออกว่าอิหยังสิเกิดขึ้น ค่ำคืนสุดท้ายก็สิเห็นอ่างน้ำในที่พักของเพิ่น และไลฟ์สดก็ปิดไป บรรยากาศหวานชื่นชื่นมื่นจนจบทริปนี้ เดินทางกลับมาลุยงานต่อ FC ถ้าสิติดตามก็สิเห็นบรรยากาศบนเวทีบ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยวกันอีกแล้ว หลายๆคนก็บอกว่าจบทริปนี้น้องโรเล็กซ์น้องหยกต้องมา ภาวนาอยากเห็นทายาทของแอนบอย ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเป็นอย่างเฮาคิดกันบ่ จากนี้ก็ต้องติดตามผลงานหน้าเวทีของสองศิลปินนี้สำหรับทริปการท่องเที่ยวตามธรรมชาติ อาจสิบ่ได้เห็นดู เพราะกว่าสิเคลียร์งานคิวงานให้ตรงกันสองคนได้บ่แม่นเรื่องบังเอิญก็ต้องเตรียมงาน ต้องเตรียมต้องวางแผนกันก่อน ถ้าสิเห็นอีกก็คือสิเป็นปีหน้า FC ก็ต้องติดตามว่าสิมีอีกตอนใด กับบรรยากาศชิลๆแบบธรรมชาติแบบนี้ แต่ก็สิมีแน่นอนบ่ช้าก็เร็ว ใครมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ